มีใครรู้สึกว่าการบ้านเยอะเกินจนอยากจะแยกร่างบ้าง เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงเป็นแบบนี้รวมถึงเบนเทนของเราด้วยมันก็มีอยู่ว่าเบนเทนของเรานะคะ มีภารกิจให้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจับผู้ร้าย หรือว่าไปดูจูรี่แข่งเทนนิสรอบสำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขาพลาดการแข่งขันรอบสำคัญนะคะจูรี่เนี่ยจะต้องโกรธเบนเทนมากแน่ๆ รวมถึงเกวนด้วยนะคะ ที่เขาพยายามบังคับให้เบนเทนเนี่ยอยู่ดูเทนนิสก่อน เบนเทนของเราก็ไม่มีทางเลือกนะคะ เขาก็เลยต้องทำการแยกร่างของเขาออกเป็น สาม ร่าง และแต่ละร่างเนี่ยก็มีนิสัยแตกต่างกันไป โดยแบ่งเป็นร่างที่หนึ่งนะคะ ไปดูหนัง ร่างที่ สอง ไปดูจูรี่แข่งขันเทนนิส และรอบที่ สาม นะคะ ไปตามจับตัวอัศวินอมตะกับเควิน เมื่อไปถึงพิพิธภัณฑ์ที่เบนเทนนะคะ จะทำการจับผู้ร้ายเนี่ยเขาก็ได้แปลงร่างเป็นฮิวแมกาซอร์ค่ะ เมื่อเขาแปลงร่างเสร็จนะคะ พื้นเนี่ยก็ได้ทำการถล่มลงไปนะคะ แล้วก็ได้พบกับพวกอัศวินที่อยู่ใต้ดิน แล้วเขาก็ได้ทำการต่อสู้กันนะคะ แต่ราชาอัศวินเนี่ยเขาก็ได้ทำการหนีออกไปได้ และเจ้าตัวราชาอัศวินนะคะเขาก็ได้ทำการเอาอัญมณีเนี่ยมาเชื่อมกับรูปปั้นอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยรวมร่างมาเป็นแบบหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ เบนเทนของเรานะคะ ก็เลยได้ทำการโทรหาเบนเทนอีกสองร่าง เพื่อที่จะมาช่วยกันต่อสู้ แต่ก็สู้ไปสู้มามันก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะ จนพวกเขาเนี่ยรวมร่างกันเป็นร่างเดียว จนในที่สุดเบนเทนของเรานะคะ ก็ได้ทำการจับผู้ร้ายเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างใครรู้สึกว่าอยากแยกร่างเหมือนเบนเทนเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะ